สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีตุลค่ะ ช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีตุลดาวอาทิตย์ยังไม่ได้ย้ายไปไหน ดาวอาทิตย์ยังสถิตภพพันธุอยู่ นะคะ ชาวราศีตุลนะคะ จะมีโชคเรื่องของบ้านนะคะ ในช่วงนี้ยังมีโอกาส หรือบางท่านจะมีโอกาสในเรื่องของการจัดการเรื่องของบ้านสำเร็จเสร็จสรรพนะคะ บางท่านช่วงนี้จะได้เปลี่ยนแปลงนะคะ ทั้งงานและเรื่องของบ้านด้วยเช่นกัน บางท่านก็ได้ย้ายบ้าน บางท่านก็ไกลบ้าน นะคะ ช่วงจังหวะนี้นะคะ ส่วนบางท่านนะคะ จะมีโอกาสได้บ้านใหม่ได้ย้ายที่อยู่ใหม่ก็มีค่ะ นะคะ ดาวอาทิตย์ไปเล็งดาวเจ้าเรือน เอ่อ ดาวอาทิตย์ไปเล็งภพการงานนะคะ อาจจะหมายถึงรายการไกลบ้าน การได้งานทางไกลนะคะ การมีโชคงานทางไกล อะไรอย่างนั้นได้นะคะ ช่วงจังหวะนี้นะคะ ดาวพุธนะคะ ดาวพุธค่ะ จะย้าย ห้า กุมภาพันธ์ อยู่ร่วมกับดาวเสาร์เป็นคู่เสพล คุณจะมีจุดเปลี่ยนแปลงนะจุดเปลี่ยนแปลงจุดโอกาสใหม่ๆ บางท่านได้เริ่มงานใหม่สำเร็จแล้ว บางท่านช่วงนี้เป็นช่วงของจังหวะเริ่มต้นงานใหม่นะคะ ที่ทำงานใหม่อะไรอย่างนั้น ตำแหน่งหน้าที่ใหม่ได้นะคะ ของชาวราศีตุล ส่วนบางท่านก็กำลังจะมีข่าวดีนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งงานต่างๆนานาด้วยเช่นกันนะคะ ของชาวราศีตุล อ่า ส่วนบางท่านจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับก็มีนะคะ การเงินค่ะนะคะ การเงิน อ่า บางท่านจะมีโชคการเงิน โชคทางไกลนะคะ เอ่อ จากการติดต่อธุรกิจการค้าต่างถิ่นแดนไกลต่างๆนานาได้ บางท่านก็จะมีเกณฑ์การลงทุนด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนบางท่านก็จะมีในเรื่องของอะไรเอ่ย รายจ่ายการเดินทาง รายจ่ายคนใกล้ตัว นะคะ ในช่วงจังหวะนี้ รายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ย อ่า บ้านรถได้ไหม ได้นะคะ ทั้งบ้านทั้งรถทั้งการเดินทาง ร่วมการร่วมหุ้นการร่วมลงทุนธุรกิจนะคะ ช่วงนี้ดาวประจำตัวของคุณ ได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะ ตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วที่ผ่านมาแล้วตั้งแต่ ยี่สิบแปด มกรา นะคะ อ่า สถิตภพอริ อะไรต่างๆนานาในชีวิตของคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ดีขึ้น มีโอกาสอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ความสำเร็จอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น จะมีโชคนะคะ จะมีโชคนะคะ อ่า ใครที่เคยมีปัญหาสุขภาพร่างกายก็จะกลับมาดีขึ้นเช่นกันนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ด้วย บางท่านได้โชคจัดการในเรื่องของอะไรของ เอ่อ มีการจัดการในเรื่องของอะไรเก่าๆด้วยนะ นะคะ ทรัพย์สินเก่าต่างๆนานาได้หมด ธุรกรรมการเงินเก่าๆได้หมดนะคะ ตรงนี้ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ดาวคู่ของคุณค่ะนะคะ เอ่อ โดนเดินถอยหลัง เดินถอยหลังในเดือนนี้เดินถอยหลังตั้งแต่ยี่สิบห้ามกรามาแล้วไปสถิตภพสุภะ นะคะใครที่เคยมีปัญหาอะไรต่อกันน่ะนะคะ อ่าก็อาจจะมีอะไรที่ดีเกิดขึ้นได้นะคะดีๆเกิดขึ้นนะ ต่อให้เป็นคู่รักก็เถอะนะคะบ้านร้อนบ้านร้อนอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะเพราะว่าดาวที่ไปเล็งดาวคู่ก่อนหน้านี้ นะคะ ดาวคู่ย้ายออกแล้วก็อาจจะ เรียกว่า คุยกันเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นหรือมีอะไรที่ทำร่วมกันมากขึ้น นะคะหรือช่วงนี้จะมีรายจ่ายกับคู่ก็ได้นะคะบางท่านก็ช่วงนี้ก็จะมีรายจ่ายเช่นกันกับคู่นะคะในช่วงจังหวะนี้หรือได้เดินทางร่วมกันกับคู่ก็แล้วแต่บางท่านก็เดินทางร่วมกันกับคู่แต่บางท่านก็จะมีในเรื่องของอะไรเอ่ย ไกลคู่เพราะต้องเดินทางเพราะต้องติดต่องานนะคะบางท่านก็ช่วงไกลช่วงสั้นๆนะคะ ส่วนชาวโสดช่วงนี้จะมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ระวังรักที่ปกปิดปิดบังด้วยล่ะรักที่ยังไม่ชัดเจนรักที่ยังไม่เปิดเผยอะไรอย่างนั้นหรือบางท่านจะได้คนมีตำหนิและบางท่านก็จะได้คู่ไกล นะคะคู่มีตำหนิได้และคู่ไกลด้วยหรือมาจากการติดต่องานต่างๆนานาได้อีกต่างหากของชาวราศีตุลนะคะ อาทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวราศีตุลช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง เด่นในเรื่องของอะไรบ้านทรัพย์สิน นะคะ เด่นในเรื่องของโอกาสใหม่ เด่นในบางท่านได้เริ่มงานใหม่แล้วอะนะคะตรงเนี้ย ใครคาดหวังงานใหม่ใครคาดหวังการเปลี่ยนแปลงของคุณใครคาดหวังจากการติดต่อการสื่อสารโอกาสมาแล้วนะคะโชคมาแล้วด้วยค่ะของชาวราศีตุลนะคะส่วนในเรื่องของการเงินในเรื่องของการเงินการทองอาจจะมีรายจ่ายเยอะสักหน่อยหนึ่งเพราะบางท่านมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับการเดินทาง รายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับบ้านกับทรัพย์สินเพราะบางท่านได้เดินทางบางท่านได้ย้ายบ้านบางท่านได้บ้านใหม่ นะคะตรงนี้ก็มีค่ะนะคะการเงินการทองช่วงนี้ ก็อาจจะหมายถึงอะไร เพื่อเป้าหมายตัวเองเพราะบางท่านก็จะมีค่าใช้จ่ายการลงทุนด้วยนะคะค่าใช้จ่ายการลงทุน ส่วน จะมองแบบนี้นะคะจะมองว่า ชาวราศีตุลช่วงนี้จะมีเกณฑ์การเดินทางไกลชีพจรลงเท้าบางท่านเดินทางไกลปุบปับ ยิ่ง อ่ายิ่งมีคนที่มีครอบครัวก็ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงแบบว่าไกลกัน สั้นๆระยะสั้นๆหรือได้เดินทางร่วมกันก็ยังได้ นะคะตรงนั้นเกิดขึ้นงาน งานความคืบหน้ามานะคะความก้าวหน้ามาแล้วนะคะใครเปลี่ยนงานใครออกงานใครย้ายงานใครได้งานใครรองานใหม่คุณกำลังจะมีโอกาสความคืบหน้าความก้าวหน้าละมาจากคนที่คุณติดต่อสื่อสารนี่แหละค่ะนะคะส่วนบางท่านก็จะมีเกณฑ์ค่าใช้จ่ายในการลงทุนร่วมร่วมธุรกิจบางท่านค่าใช้จ่ายการลงทุนธุรกิจธุรกิจอะไรก็ได้อีกหนึ่งอย่างก็คือธุรกิจทางไกลด้วย นะคะของคุณโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็มีเกิดขึ้นได้เช่นกันส่วน ชาวตุลค่ะ ค่าใช้จ่ายกับบุตรกับบริวารด้วยนะคะในช่วงจังหวะนี้นะ นะคะค่าใช้จ่ายกับบุตรกับบริวาร หรือ ค่าใช้จ่ายในการลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้นะ ส่วนในเรื่องของ โอกาสจะเป็นโชคของคุณค่ะโอกาสงานจะเป็นโชคของคุณความสำเร็จในการพูดคุยความสำเร็จในการตกลงเจรจาความสำเร็จในการรอคอยต่างๆนานาก็จะเกิดขึ้นเพราะว่าบางท่านก็หวังงานอยู่บางท่านก็รองานอยู่บางท่านก็หวังการเริ่มต้นบางท่านก็กำลังลงทุนใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆอยู่เช่นกันนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะในเรื่องของความรัก ก็จะมองว่าช่วงนี้อย่างเช่นที่บอกบางท่านเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลร่วมกันแต่บางท่านคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การห่างห่างคู่สัก ช่วงหนึ่งนะคะสักช่วงหนึ่งอาจจะเป็นเพราะคุณต้องเดินทางไกลบ้านไหมคุณต้องติดต่องานไหมได้ทั้งนั้นหรือคู่รักครอบครัวช่วงนี้กำลังจะมีโอกาสเดินทางร่วมกันหรือมีโอกาสในเรื่องของการได้บ้านใหม่ทำบ้านใหม่ร่วมกันได้ นะคะทั้งบ้านทั้งรถได้หมดนะคะส่วน ช่วงนี้ นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาความรักเนี่ย ก็จะมองว่า ก็ระวังหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะคะระวังหน่อยหนึ่งอาจจะมีในเรื่องของการห่างเหินกันการไม่เข้าใจกัน นะคะแต่ใครที่แค่ปัญหาเฉยๆเนี่ยเราก็มองว่าน่าจะผ่านพ้นมาละ นะคะเพราะดาวคู่ก็ ออกจาก เขาเรียกว่าอะไรอะ ออกจากการที่ดาวอาทิตย์เล็งละนะคะเพราะดาวคู่ก่อนหน้านี้คุณได้ตำแหน่งนิดด้วยนะคะอ่า หรือช่วงนี้กำลังจะมีอะไรที่ว่าอาจจะมีการคุยกัน ก็ได้แต่ส่วนบางท่านมีการเปลี่ยนแปลงนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นน่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะถ้าคุณเป็นแค่คนคุยนะ น่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะมีอะไรปกปิดปิดบังต่อกันนะคะส่วนสำหรับชาวโสดอาจจะมีโอกาสได้พบ ช่วงนี้เสน่ห์มาค่ะ นะช่วงนี้เสน่ห์มาเจรจาพาทีไปทางไหนโอ้มีแต่เสน่ห์มีแต่คน เป็นที่ดึงดูดนะเป็นที่ดึงดึงดูดความสนใจได้และบางท่านก็จะมีโอกาสได้พบรักใหม่คนมีตำหนิได้นะคะตรงนี้คนไกลได้ได้ทั้งนั้นเลยค่ะนะคะเพราะบางท่านต้องเดินทางไกล อ่าทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีตุลแต่ละเรื่องเลยค่ะของคุณจะเป็นยังไงบ้าง งานเงินโชคลาภความรักนะคะท่านใดที่เข้ามาฟัง บางทีอาจจะไม่ตรงนะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเป็นการเปิดแบบสาธารณะ แบบไพ่ยิปซีนะคะ เปลี่ยนงานย้ายงานออกงาน บางท่านว่างงานมา ก็จะต้องได้งานความพยายามที่จะต้องได้งานคุณอาจจะได้ผู้ใหญ่ นะคุณอาจจะได้ผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะนะคะตรงนี้ได้ผู้ใหญ่เข้ามาติดต่อสื่อสาร หรือคุณต้องติดต่อสื่อสารกับผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยนะคะตรงนี้ก็จะเกิดในเรื่องของการงานเกิดขึ้น ส่วนบางท่านจะมีโอกาสมากๆเลยอะนะคะ เอ่อจะมองแบบนี้คุณอาจจะต้องการ อยากที่จะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือบางท่านจะได้ไกลบ้าน เพื่อไปทำอะไรใหม่ๆคุณต้องการเรียนรู้ทำอะไรใหม่ๆก็ได้เพื่อลงทุนอะไรใหม่ๆก็ได้ นะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้เช่นกัน หรืองานใหม่ที่คุณจะต้องไปเรียนรู้ อาจจะเป็นงานแบบใหม่ๆไปเลยอย่างเงี้ยที่คุณไม่เคยทำอย่างเงี้ยคุณก็ต้องไปเรียนรู้หน้างานใหม่ๆความรับผิดชอบใหม่ๆนะคะของชาวราศีตุลดาวประจำตัวเป็นมหาอุดด้วยอ่ะนะคะ สถิตภพอริหมายถึงอะไรล่ะการเรียนรู้งานใหม่ๆความรับผิดชอบงานใหญ่ๆงานเยอะๆงานเหนื่อยๆนะคะก็จะเกิดขึ้นโชคงานใหม่เกิดขึ้นนะคะงานทางไกลเด่นเพราะบางท่านก็มีโอกาสในชีพจรลงเท้าการไกลบ้านเช่นกันไปเกี่ยวข้องกับทางไกลได้ทั้งนั้นหมด คุณอาจจะมีธุรกิจกับทางไกล นะคะหรือคุณต้องการเดินทางไกล หรือคุณได้ยกย้ายงานทางไกลได้ทั้งนั้นนะคะหรือคุณทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกลคุณอาจจะไม่ได้เดินทางแต่คุณไปเกี่ยวข้องกับงานทางไกลอย่างเงี้ยก็ต้องได้ไกลบ้าน นะคะ ก็น่าจะต้องไกลบ้านอยู่แหละหรือบางท่านไม่ได้ไกลบ้าน ก็ต้องเป็นงานเกี่ยวข้องกับบริษัทต่างประเทศอย่างนี้โอกาสก็มานะคะโอกาสใหญ่ๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลนะจุดเปลี่ยนแปลงของคุณกำลังจะเริ่มต้น นะคะเรามองว่าบางท่านได้เริ่มแล้วบางท่านได้เริ่มต้นแล้ว นะคะตรงนี้แต่บางท่านเพิ่งเริ่มต้นบางท่านยังหวังงานอยู่เท่าที่เห็น แต่ใดๆนะคะใดๆแล้วก็มองว่าตอนนี้คุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแหละ ในชีวิตอะนะคะ ส่วนบางท่านมีโชคมากๆเลยได้ดวงผู้ใหญ่ส่งเสริมอุปถัมภ์มากๆในการตกลงพูดคุยกันต่อรองอะไรกันบางสิ่งบางอย่างก็ได้ต่อรองงานต่อรองเงินอะไรก็ว่ากันไป นะคะตรงนี้บางท่าน จะมีโชค จากงานที่คุณติดต่อสื่อสาร พ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ก็โกยเงินรับทรัพย์นะช่วงนี้ นะคะช่วงนี้บางท่านอาจจะมีไอเดียปิ๊งอะไรของคุณที่คุณอยากจะลงธุรกิจใหม่ๆขยายตัวเองยังได้เลยพ่อค้าแม่ขาย หรือใครที่ทำงานฟรีแลนซ์รับงานฟรีแลนซ์คุณอาจจะมีงานทางตรงแต่คุณได้งานฟรีแลนซ์ได้รับ job job ใหญ่ๆ job พิเศษ job เป็นที่ปรึกษาหรือคุณต้องติดต่อดีลงานกับใครก็ได้อย่างเงี้ยโอกาสก็มาทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะของชาวตุลนะ การเงินการทองค่ะ โอ้โห บางท่านได้ทรัพย์สินน่ะก็หมายถึงอะไรอ่ะ ซื้อบ้านใช่ไหม ซื้อที่ใช่ไหมบางท่านได้ขายทรัพย์สิน บางท่านจะมีโชคกับทรัพย์สิน นะคะ ใครทำบ้านก็น่าจะทำบ้านสำเร็จเสร็จสรรพแล้วนะชาวราศีตุล แต่ส่วนบางท่านจะได้ไกลบ้านชีพจรลงเท้าไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลไปติดต่อธุรกิจต่างถิ่นแดนไกล โอกาสก็มานะคะโอกาสก็มาด้วยบางท่านทำงานอยู่เบื้องหลังนะ บางท่านทำงานเบื้องหลังนะคะ อืมเป็นที่ปรึกษาปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยใครที่ต้องการตัวเองยื่นเรื่องสินเชื่อ มีโอกาสได้ยื่นเรื่องสินเชื่อ นะคะผ่านด้วย เพราะบางท่านจะเอาบ้าน ส่วนบางท่านจะปลูกบ้าน บางท่านทำงานอยู่เบื้องหลังบางท่านทำงานเป็นที่ปรึกษาอะไรก็สักอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ นะคะตรงนี้โอกาสก็มาใครที่ทำงานส่วนตัวงานที่ไม่ได้พึ่งกับองค์กรอีกหนึ่งหน้างานของคุณ นะเขาเรียกการรับจ็อบรับงานมีโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะนะคะมีโอกาสที่ดีหรือบางท่านต้องติดต่องานที่ไปเกี่ยวข้องกับองค์กรอะองค์กรอะไรบางองค์กรอย่างเงี้ย จะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินพ่อค้าแม่ขายทั่วไปเดี๋ยวบอกว่าทำไมทำนายแต่คนทำงานใหญ่ๆ พ่อค้าแม่ขายทั่วไปก็มีโอกาสมีเงินเข้ามาช่วงนี้เจรจาพาทีก็ได้รับเงินแต่ตรงนี้จะมองว่าคุณกำลังจะได้เงินพิเศษบางอย่าง นะคะหรืออาชีพพิเศษของคุณส่วนตัวได้ใครอยากจะขยับขยายที่ทำกินจะมีโอกาสได้ขยับขยายที่ทำกินค่ะหรือได้ที่ทำกินใหม่ด้วยบางท่านและบางท่านใครที่ไม่เคยเปิดร้านค้าร้านขายก็ต้องได้ที่ทำกินใหม่เช่นกัน นะคะเด่นมากๆเลยคือเงินทางไกล เด่นมากๆก็คือคือการเดินทางด้วย การได้บ้านการได้ทรัพย์สินการจัดการในเรื่องของเอกสารทรัพย์สินบ้านสำเร็จอย่างเงี้ยเกิดขึ้น และก็ที่สำคัญ โชคการเงิน <coughs> โชคการเงิน <coughs> มาจากความคิดของคุณเองก็ได้ค่ะมาจากความคิดของคุณที่คุณจะอยากจะทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นหรือความคิดเก่าๆที่คุณเคยคิดมาแล้วคุณอยากจะเริ่มต้นบุกเบิกอย่างเงี้ยมันจะเป็นโชคการเงินมาให้กับคุณ โชค โชคไม่คาดคิดโชคไม่คาดฝัน โชคเงินทางอ้อม โชคเงินที่หามาด้วยความสามารถพิเศษของคุณทางอ้อมอีกหนึ่งอาชีพ ความสำเร็จมาจากการตกลงเจรจาก็เป็นความก็เป็นโชคชีวิต นะคะ ความสำเร็จในการตกลงเจรจาความสำเร็จในเรื่องของตกลงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานฐานะเงินเดือนฐานเงินเดือนนะคะอ่าอันนี้ก็จะมีโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะของชาวราศีตุลและบางท่านได้โชคต่างถิ่นแดนไกลนะคะได้โชคทางไกลด้วย ใครรอคอยงานพยายามติดต่องานก็จะมีโอกาสเพราะบางท่านว่างงานมาจริงๆนะ นะคะอยู่ดีคุณก็จะมีโอกาสค่ะมีคนเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมหรือได้ให้คุณได้งานอย่างเงี้ย นะคะส่วนบางเคส จะมีโชคอะไรบางสิ่งบางอย่าง เอ่อโชคเงินเก่าๆที่คุณหวังอ่ะได้หมดนะโชคเงินเก่าๆที่คุณหวังก็ได้ นะคะ บางท่านได้ของมีค่าของมีราคาหรือต้องซื้อของมีค่ามีราคาให้กับคนในบ้าน หรือเปล่า โอเค สุขภาพร่างกายของชาวตุล เป็นอะไร รักษาอะไรมาคุณเคยเป็นอะไรทำ เราก็มองว่าตอนนี้ดาวประจำตัวเป็นมหาอุดอะนะคะหรือคุณเป็นอะไรรักษาอะไรอยู่คุณก็จะต้องหายค่ะ นะคะของชาวราศีตุล โอเค เพราะบังเอิญว่าดาวประจำตัวของคุณสถิตภพอริใช่ไหมแต่เป็นมหาอุดก็เลยหมายถึงว่าคุณอาจจะมีเรื่องของสุขภาพแต่คุณได้รักษาที่ดีขึ้น นะคะดวงบุญวาสนาค่ะดวงบุญเก่า เขาเรียกว่า ดวงแข็ง <laughs> เขาเรียกว่าเอาง่ายๆก็คือคุณมีการรักษาสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะของชาวราศีตุล อ่าส่วนช่วงนี้ ชาวตุลมีอะไรบ้าง บางท่านอาจจะมีในเรื่องของ ความคิดมากคิดเยอะบางสิ่งบางอย่างนะ นะคะ ชาวราศีตุลก็ระวัง บางท่านมีไมเกรนบางท่านปวดหัวบางท่านความดัน อ่ะได้หมดทั้งนั้นเลยค่ะ ระบบสายตรงสายตา การทำอะไรอย่าประมาทเลินเล่อ แค่นั้นเองค่ะ นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคะเพราะว่ายังมองเห็นว่าดาวประจำตัวเป็นมหาอุดอยู่ถึงแม้ว่าจะไปสถิตภพอริก็ตาม นะคะหรือบางท่านตั้งใจเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรมา คุณอาจจะผ่าตัดเล็กๆน้อยๆอะไรมาก็ได้นะคะปัญหามันก็น่าจะจบสิ้นได้แล้วอะนะคะดาวประจำตัวอยู่อริเล็งวินาศเงี้ยปัญหามันจบสิ้นปัญหาสุขภาพมันดีขึ้นอยู่แล้วดีวันดีคืนอยู่แล้วนะคะในช่วงจังหวะนี้โอเคนะคะชาวตุลเด่นโชค เด่นโอกาสใหม่ๆ เด่นการการสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองใหม่ ใครรองานใหม่ก็จะต้องได้ใครเริ่มงานใหม่ก็หมายถึงคุณต้องเรียนรู้ในงานที่คุณเริ่มแล้ว นะคะและบางท่านก็จะมีเกณฑ์เดินทางด้วย มาดูในเรื่องของความรักของชาวตุลกันนะชาวราศีตุลค่ะ ความรักชาวตุล คู่รักครอบครัว ก่อนหน้านี้ระวังนะแฟนไม่ค่อยคุยด้วย <laughs> คุยไม่เข้าใจกัน เอ่อระวังนิดหนึ่งนะคะ แต่เราก็มองว่าก็น่าจะต่อให้เป็นคู่รักครอบครัวมันก็มันก็บางครอบครัวนะคะทุกครอบครัวแหละค่ะบางทีมันก็มีลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันบ้างแหละ หรือความคิดอะไรแตกต่างกันบ้างแหละแต่ช่วงนี้ก็กลับมาคุยกันได้นี่ แล้วก็บางบางครอบครัวจะมีในเรื่องของอะไรเอ่ย คุณอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนไหมวาเลนไทน์มองเห็นแบบนี้ด้วยนะ บางท่านก็ให้ให้อะไรบางอย่างได้ไหมหรือจะมีเกณฑ์การเดินทางร่วมกันไหมหรือจะไปเที่ยวไหนร่วมกันโอกาสก็มานะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้นะ ค่าใช้จ่ายก็น่าจะมีค่าใช้จ่ายบริวารรอบด้านเท่าที่เห็นเลยค่ะ ส่วนบางท่านจะมีค่าใช้จ่ายในการทำบ้านปลูกบ้านต่อเติมบ้าน และบางท่านหมายถึงอะไรอ่ะ อยู่ไม่ติดบ้าน นะคะชีพจรรองเท้า ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักระวังจุดเปลี่ยนแปลงมานะคะใครที่มีปัญหาความรักอ่ะ ระวังเรื่องราวอะไรที่มันปกปิดปิดบังต่อกัน นะคะดาวประจำตัวของคุณเป็นมหาอุดด้วย อืมการปกปิดอะไรต่างๆนานาที่ปิดบังอ่ะ นะคะคุณใครที่มีปัญหาความรักก่อนหน้านี้ ระวังมันจะมีอะไรที่คุณจะรับรู้ได้นะคะจะรับรู้ได้และบางท่านก็รู้สึกว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนด้วยคุณก็จะรับรู้ได้ว่าโอ้โห เออเราพยายามกับเขา แต่ ดูเขาแล้วไม่ค่อยแคร์เลยก็มีนะคะบางท่าน คนที่เราพยายามกับเขาเขาก็ไม่ได้แคร์อะไรมีแต่เราเหนื่อยกับเขาอยู่ฝ่ายเดียวอะไรอย่างนั้นบางท่านก็กำลังจะมีจุดเปลี่ยน <coughs> จะมองว่ามีจุดเปลี่ยน ส่วนบางท่านมีในเรื่องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามง้อกันอยู่หรือเปล่า พยายามจะติดต่อหรือพยายามจะง้อกันอยู่หรือเปล่า นะคะ เพราะมองว่าน่าจะมีปัญหามาแล้วอะ มีเรื่องอะไรที่คุณไม่คาดคิดอะก็ได้ค่ะ มีโอกาสในการพยายามอยากจะง้อนะ ใครที่แค่ทะเลาะกันเฉยๆผิดใจกันเฉยๆไม่เข้าใจกันเฉยๆอ่ะ หรือมันมีอะไรบางอย่างแหละที่คุณรู้สึกได้ว่า บางทีเขาก็ไม่ค่อยจริงใจหรือเปล่าล่ะ นะคะก็แต่เรามองเห็นว่ามีการพยายามอยากจะง้อแต่ในบางเคสจะรู้สึกถึงว่า จะรู้สึกถึงว่า ถ้ามีอะไรมาสื่อสารกันหรือมาคุยกันหรือมาแสดงความชัดเจนต่อกันดีกว่ามาเปิดอกคุยกันดีกว่านะคะบางท่านจะเป็นแบบนี้แล้วก็ในบางเคสก็จะมีจุดเปลี่ยนเช่นกันค่ะเพราะเรามองว่าชาวราศีตุลอาจจะตัดสินใจเองก็ได้ว่า พฤติกรรมของเขาอะแล้วเราพยายามเหนื่อยมาแล้วอะบางท่านจะตัดสินใจเลือกเจ็บอะเลือกเจ็บแต่คุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้รับโอกาสหรือคุณไม่ได้รับความชัดเจนเลยคุณเลือกเจ็บแต่คุณจบ นะคะบางท่านเป็นแบบนี้เพราะรู้สึกว่าไอ้ความพยายามของเราตอนนี้ มันยิ่งมองไม่เห็นผลน่ะหรือแม้ถึงว่าเราเหนื่อยใจละเราอยากจะถอดใจละ นะคะ ชาวโสด ชาวโสดมาดูกันนะคะ ชาวโสดเป็นยังไงบ้าง โสดมีเสน่ห์เนื้อหอมมีคนเข้ามาเป็นที่ดึงดูดต้องตาต้องใจ นะคะมีคนมาขายขนมจีบคุณนะชาวโสดแล้วก็จะมีโอกาสในการเริ่มต้นความรักทางเลือกใหม่ด้วยค่ะ ชาวราศีตุลมาแล้วความรักครั้งใหม่บางท่านได้พบรักมาจากการเปลี่ยนแปลงงานการเริ่มงานใหม่ก็มี นะคะอ่าบางท่านได้พบรักมาจากการติดต่ออะไรของคุณก็ว่ากันไป การติดต่อใดๆก็ได้สังคมเราออกสังคมอย่างเงี้ยนะคะเราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้นะคะเราออกสังคมอะไรอย่างนั้นมันก็จะมีโอกาสและบางท่านจะได้พบเจอในรูปแบบแบบไหน บุญทำกรรมแต่งเก่าแปลกๆนะคะบางท่านได้พบเจอบุญทำกรรมแต่งเก่าๆแปลกๆหรือบางท่านอาจจะได้พบเจอคนมีตำหนิคนทางไกลได้รักต่างรักต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะอ่ารักมาจากการเดินทางไกลมาจากการติดต่อธุรกิจกิจการการงานโอกาสก็มาทั้งนั้นเลยค่ะความรักครั้งใหม่ทางเลือกใหม่ นะคะของชาวราศีตุล คนไกลคนมีตำหนิ รู้สึกว่าจะมีโอกาส หรือคุณกำลังจะได้พบใครสักคนหนึ่งอะมาจากคู่ค้าคู่ธุรกิจการตกลง อะไรต่างๆนานาน่ะ นะคะแล้วบางท่านได้คนต่างเชื้อชาติต่างศาสนาซะด้วย แล้วก็บังเอิญดาวคู่ช่วงนี้ไปอยู่ไหนอะภพสุภะอย่างเงี้ย รักครั้งใหม่มาค่ะ แต่แค่เช็คโปรไฟล์ว่าเขามีเจ้าของหรือเปล่าก็ดีนะ นะคะแต่เราก็มองว่าบางท่านจะได้คนมีตำหนิก็ไม่ได้เป็นอะไรส่วนใหญ่เลยนะคะเท่าที่เห็นนอกเหนือจากว่าคุณเป็นเด็ก ถ้าคุณอายุน้อยอยู่ในวัยรุ่นวัยเริ่ม เริ่มมีแฟนอย่างเงี้ยอ่ะบางท่านก็จะมีโอกาสได้พบรัก พบรักมาจากการติดต่อพบรักจากการไปเที่ยวพบรักจากการเดินทางไกลพบรักมาจากติดต่อสื่อสารบนโลกโซเชียลต่างๆนานาการออกไปเที่ยวการแฮงเอาท์อะไรต่างๆการไปทานข้าวกับเพื่อนการไปเที่ยวกับเพื่อนอันเนี้ยได้หมดบางท่านก็จะได้พบรักนะคะ ช่วงนี้เสน่ห์มาค่ะ มีตัวเลือก บางท่านมีตัวเลือกนะ แต่บางท่านน่ะที่เคยผิดที่เพิ่งผิดหวังมาน่ะบอกได้เลยค่ะถ้าให้คุณเปิดต่อให้ใครมาหาคุณช่วงนี้หรือคุยกับคุณช่วงนี้คุณจะเปิดใจให้กับใครเราก็มองว่าคุณยังไม่เปิดใจคุณรู้สึกคุณต้องการความสบายใจก่อนหรืออารมณ์ประมาณว่าคุณก็คุยไปเรื่อยๆคุณยังไม่ได้คิดอะไรคุณต้องการ เรียกว่าอะไรคุณต้องการความสบายใจความเป็นอิสระ นะคะ การเป็นตัวของตัวเองงานความสำเร็จติดต่อธุรกิจต่างถิ่นแดนไกลงานทางไกลโอกาสความสำเร็จโอกาสชื่อเสียงโอกาสความรุ่งโรจน์จะเกิดขึ้น ของชาวราศีตุลนะไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจหรือคุณต้องติดต่องานทางไกลก็ตาม นะคะส่วนบางท่านช่วงนี้จะได้ไกลบ้านติดต่อการงานและติดต่อข้อตกลงในเรื่องของการเงินอ่ะมันเด่นทั้งนั้นเลยอ่ะของชาวราศีตุลช่วงนี้ นะคะใครที่ทำงานส่วนตัวก็มีโอกาสช่องทางรายได้ที่ดีขึ้น นะคะ ค้าขายก็ต้องดีเช่นกันค่ะ ใครหวังงานอยู่ก็จะได้และบางท่านนะคะไม่ได้บอกว่าคุณจะได้บางท่านได้เริ่มต้นแล้วคุณยัง บางท่านได้เริ่มต้นก็หมายถึงคุณต้องเรียนรู้หน้างานใหม่ๆที่คุณได้เริ่มนี่แหละ นะคะความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นใหญ่ขึ้น โอเคน่าจะประมาณนี้ นะคะน่าจะประมาณนี้ชาวโสดบอกไปแล้วนะคะชาวโสดมีโอกาสได้พบรัก นะคะคนที่มีปัญหาความรักบางทีเออใครที่เป็นคู่เป็นแฟนเป็นครอบครัวบางทีคู่อาจจะงอนงอนมีอะไรผิดใจกันบ้างแต่ก็น่าแต่ด้วยความเป็นครอบครัวแหละก็ยังไม่มีอะไร นะคะส่วนคนที่มีปัญหาความรักก็ระวังนิดนึง ระวังปัญหาเกิดขึ้นนะคะระวังการปกปิดระวังการปิดบังระวังการเบื่อหน่ายระวังการเซ็งระวังอะไรที่มันไม่ดีขึ้นนะคะตรงเนี้ย มันจะทำให้รู้สึกว่า มันไม่ดีขึ้นแล้วมันจะเหนื่อยมันจะล้ามันเบื่อมันเซ็งก็น่าจะประมาณนี้ ของชาวราศีตุลค่ะใครที่เป็นชาวราศีตุล พิมพ์หกหกมาได้นะคะ จะได้รับทราบว่ายังมี เอฟ ซี ที่ยังติดตามนะ นะคะ ยังมี เอฟ ซี ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ เอฟ ซี ท่านไหนที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ ขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกท่าน การทำงานทุกคนคนเรานะคะ ก็ยังอยากจะได้กำลังใจกำลังใจนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามาติดตามด้วยเช่นกัน ขอให้ทุกท่านมีความสำเร็จ นะคะ มีความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรือง คิดจะทำอะไรใหม่ๆ บุกเบิกอะไรใหม่ๆ โอกาสมา ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ